สวัสดีเพื่อนๆชาวดาบพิฆาตอสูรนะสำหรับคลิปนี้เราจะมาชี้เป้าตัวแบกทีม โดยที่คลิปนี้ผมจะบอกว่าชี้เป้าไปเลยนะสำหรับตัวละครที่ถ้าคุณมีมันแบกทีมคุณแบบสุดๆและมันจะสามารถลงได้หลายด่านและทำให้ทีมสบายมาเดี๋ยวเรามาคุยเลยนะครับผมขอชี้เลยนะทั้งหมดที่ผมให้จะมีอยู่3ตัวนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเริ่มก่อนตัวแรกอันนี้คือสำคัญที่สุดนะผมเลยต้องให้เป็นตัวแรกนะครับเคียวจูโร่โลนั่นเองนะครับตัวนี้มันดียังไงเดี๋ยวเราต้องมาคุยก่อนนะครับว่า หลังจากที่โดนศัตรูตีแล้วเนี่ยจะทำให้ Attack ลดลง 20% นะครับถ้าขั้นสุดจะทำให้ลดลงถึง2 turn นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมา Passive เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของทั้ง speed และก็เกราะและก็เลือดอันนี้ชัดเจนนะเนี่ยแล้วก็มีตรงนี้เห็นป่ะ Attack Down หลังจากโดนโจมตีแล้วเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายโจมตี Attack ลดลงสำหรับ skill ที่3นะครับ skill นี้จะเป็น skill ที่เอาไว้บล็อกนั่นเองหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้มีเหมือนกับว่าเป็นเกราะสีทองขึ้นมาไว้บล็อก damage นะครับเอาละอันดับต่อมานะฮะก็คือในส่วนของ shield นั่นแหละครับก็หลังจากที่ turn ต่อไปอ่ะจะทำให้ตนเองมี shield และจะเอา shield ให้กับเพื่อนที่เลือดต่ำที่สุดอีก1ตัวด้วย จะทำให้เพื่อนถึกขึ้นอ่ะว่าง่ายๆโดยนับจาก HP ของตนเองนะครับและตัวนี้มันเป็นโล่ยัง HP มันก็เยอะอยู่แล้วนี่แหละครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวนี้มันแบกทีมแม้ว่าจะไม่มีในส่วนของ damage แต่ที่มันแบกเพราะว่าเกราะนี่แหละเกราะหนาจัดเรียกง่ายๆเลือดเยอะจนแบบเช่นเกมนึงอ่ะอาจจะโดนตัวละครตีสัก 20,000 แต่ว่าคุณดูเลือดดิ เลือดแม่งแบบเป็นแสนอ่ะ เคลียร์ป่ะงั้นหมายความว่าตัวละครนี้เลือดแม่งทีแบบเกราะเพิ่มทีคือหลักแสนอ่ะแม่งเยอะดังนั้นเกราะมันยังไม่แตกเลยเกราะใหม่แม่งมาอีกแล้วอ่ะมันเลยอยู่ได้เรื่อยๆครับผมเลยบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแบกทีมและตัวแบกทีมเนี่ยมันดียังไงมันเหมาะกับด่านไหนมันถ้ามีแล้วมันได้ผลถึงขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาตอบให้นะครับอันดับแรกเลยนะไปที่กิจกรรมรายวันนะครับจากนั้นก็หูยแม่งแทบทุกหน้าเลยเพราะวะ คือถ้าให้พูดกันตามตรงเดี๋ยวผมจะไล่หมวดนะ หมวดหุ่นไล่กาเนี่ยเราไม่นับนะครับเพราะหุ่นไล่กามันเน้น damage หมายความว่าต้องใช้ damage ลงทั้งหมดนะครับเราจะไม่พูดเนาะแต่ที่ผมบอกว่าแบกทีมเนี่ยเพราะคุณจะสามารถไต่ได้หลายๆชั้น ยกตัวอย่างในส่วนของบ้านอสูรเนี่ยคุณจะไต่ได้เยอะนะครับคือเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ up level คือเพิ่งเปิดมาตัวเดียวอ่ะต้องรอเปิดอีกตัวนะครับมันถึงจะเวล150มาเดี๋ยวเราคุยก่อนสำหรับด่านบ้านอสูรตัวนี้ที่เป็นหลักๆคือเคียวจูโร่เหมือนกันครับเหตุผลเพราะว่ามันมีโล่หนาจัดๆหนาจัดจนศัตรูตีไม่เข้าอันนี้ลองให้ดูเป็นตัวอย่าง เห็นปะ ดูเลือดมันลดดิ เห็นปะฆ่าได้แล้วชัดเจนปะเนี่ยดูดิ เห็นปะ ชัดไหม <laughs> นี่เวล130เองนะ จัดป่ะและถ้าเวล190เหมือนกันผมบอกเลยไอเคียวจูโร่เนี่ยโคตรแบกเดี๋ยวผมลองเป็นตัวอื่นให้ดูนะจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ลองเป็นไอ้นี่ก็ได้ทันจิโร่ เห็นป่ะทันจิโร่ตายนุ้ย เอาใหม่ ต้องเห็นภาพอย่างเงี้ยไม่งั้นมันไม่ชัดไงเอาเป็นในส่วนของกิวทาโร่นะครับ กิวทาโร่ตายอ่ะ เอาใหม่นะเคียวจูโร่ใหม่อันนี้เวล4นะอันนี้ผมลองให้เห็นนะดูเลือดมันดิ ดูเลือดมันดิ แม่ง <laughs> คือ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะผมเลยบอกว่าไอเนี่ยมันเป็นตัวแบกทีม ชัดเจนไหมเราลองเป็นกิยูนะครับกิยูน่าจะตายนะ เฮ้ยกิยูยังอยู่ว่ะกิยูด่านนี้ผมให้ลองจากตัวเคียวจูโร่นะครับเหตุผลเพราะว่าในส่วนของกิยูเนี่ยมัน ตีแล้วมันเด้งเลือดของตนเองในท่า ulti ของมันอ่ะตายละ นี่แค่เวล1นะเดี๋ยวเราลองเคียวจูโร่ใหม่ เลือดเริ่มลดแล้วแต่อยากให้เข้าใจก่อนนะไอเคียวจูโร่เนี่ยผมเปิดได้ตัวเดียวนะและตอนนี้อยู่ใน train อยู่เลย <laughs> ครับคืออยู่ใน train เนี่ยโง่ๆเลยอ่ะดูดิ เพิ่มด้วยเลือดเพิ่มด้วยเพิ่มด้วย <laughs> ตีไม่เข้าอ่ะ เอาดิเอากับมันดิโอ้โหเลือดเต็ม เอากับมัน บางคนงงว่าทำไมเลือดเต็มนะครับเพราะว่ามีในส่วนของไอตอนที่เล่นอ่ะเราเลือกเป็นอันนี้คือการเด้งเลือดของตนเองนะครับมันเลยเด้งเลือดได้ เห็นป่ะอ่ะลองเอาเป็น คาโรจิตาย <laughs> ชัดเจนป่ะอันนี้แค่หมวดแรกนะ เนี่ยมันแบกผมบอกแล้วโคตรแบกเลยนี่เปิดได้ตัวเดียวเองนะ อันนี้คือผมว่าแค่สูตรนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วบอกว่าเอาเลยเอาเลย อันนี้ยังดีที่มีสคริปต์นะครับถ้าไม่มีสคริปต์นี่กูไม่ไหวจริงๆนะคือตัวเดียวนี่แม่งแบกแบบแบกสุดๆอ่ะโอ้โหเลือดเต็ม แต่ตีก็ไม่เข้านะ <laughs> คือมันไม่มี damage ไง ชัดเจนนะมันเลยตีว่าพวกฮิวไม่ขึ้นนะครับจริงๆอ่ะไอ้กิยูเนี่ยต้องเอามาฆ่าตัวนี้นะแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นการลองให้ดูผมต้องลองให้ดูไงไม่งั้นมันไม่เห็นภาพอ่ะอันนี้เริ่มไม่ไหวละ โอเคอันนี้ยังเลือดเด้งได้อยู่ ขอเด้งเลือดก่อนขอเด้งเลือดโอเคแล้วกลับไปใหม่ โอเคเกือบตายแล้วขอเด้งเลือดก่อนขอเด้งเลือด <laughs> มันมีวิธีแบบนี้นะครับปึ๊บฆ่าก่อนโอเคจากนั้นกูฆ่าไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีตัวเล่น เอาให้ชัดนะครับว่ามันเป็นแบบนี้แหละผมเลยบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งตัวแบก เคลียร์ไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนเผื่อมีคนถามใส่อะไรไปว่าทำไมมันได้ขนาดนี้คือ แม้ว่าไม่ใส่มันก็เก่งอยู่ดีครับอันนี้อาวุธเห็นไหมเป็นดังนี้นะครับเหลือแต่ในส่วนของดาบแต่ยังไม่เปลี่ยนนะรอดาบทองเนาะตอนนี้ก็ใส่เป็นอย่างนี้ไปก่อนค่อยเปลี่ยนอีกทีผมบอกแล้วครับสมุดยังไม่ใส่เพราะใส่ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่มีให้ใส่นะครับเพราะว่าไม่มีของ เห็นว่าสมุดก็ใส่ไม่ได้เพราะดาวยังไม่อัพส่วนการอัพใช้1ตัวนะครับตอนนี้ผมก็เอาง่ายๆว่ารอในส่วนขององุ่น เนี่ยครับเอ้ยพูดผิดรอแลกฮีโร่อีกทีนึงนะครับอีก1เดือนถึงจะแลกได้นะครับแล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งที่มันได้ด้วยป่าวะ ก่อนหน้านี้ดูไว้เนี่ยอีกโหมดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันได้ยากแหละ ก็เข้าใจอยู่ที่เลยเดี๋ยวค่อยไปในส่วนของ summon แล้วก็สวิตช์เอาเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับ โอเคมาอันนั้นช่างมันเดี๋ยวเรามาคุยต่อนะครับอันดับต่อมาเมื่อกี้คือเพิ่งโหมดแรกนะครับ ในส่วนของโหมดที่2คือInfinity อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ครับ จะเรียกว่าไต่หอคอยไหมหรือแล้วแต่จะเรียกละกันนะครับในส่วนนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้เราไต่ได้แบบสุดๆนะอันนี้ผมต้องเอาให้ดูก่อนนะครับตอนนี้อยู่ในชั้นที่257เหตุผลที่ผมรอดมาได้เพราะว่าผมไปยืมตัวเพื่อนมา เป็นเคียวจูโร่โล่เห็นป่ะค่าพลังอยู่ 100,000 ตอนแรกเนี่ยผมอยู่แค่ประมาณ200ไม่ถึง น่าจะ190ประมาณเนี้ยแต่หลังจากใส่ตัวนี้เข้าไปทีอ่ะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ200กว่าโดยทันทีหมายความว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบกเหมือนกันเผื่อบางคนงงนะครับก็คือว่าเราเลือกตัวละคร5ตัวลงไปเล่นถูกป่ะแต่ว่าทีนี้ตัวละครมันตายทั้งหมดแล้วมันจะเหลืออยู่หลักๆอ่ะแค่ไอ้ตัวเด่นๆของเราอ่ะเช่นผมเล่นเป็นทันจิโร่ ไฟอย่างเงี้ยตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ อันนี้แค่บอกให้เข้าใจนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เนี่ยที่มันจะเหลือเนี่ยมันมีเนี่ย1ตัวไอเนี่ย2ตัวเนี่ยมีทันจิโร่เนี่ย1ตัวนะครับมีกิยู1ตัวแล้วก็มี ไอเนี่ยอีก1ตัวที่มันไม่ตายนะยืนแบบยาวๆนะครับมันเลยแบกทีมไง ชัดเจนไหมโอ้ไอนี่ตัวแรกกูล่อไปกี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> ตัวแรกล่อไป8นาทีโอเคพอละเท่านี้ก็น่าจะเห็นภาพนะครับว่าตัวนี้มันมีประโยชน์หลายๆอย่างแล้วก็ในส่วนของ PVP ก็ใช้งานได้ด้วยเช่นกันแม่งถึกมากนะครับต้องยกให้จริงอ่ะไม่รู้จะบอกยังไงดี อันดับต่อมานะครับในส่วนของป้าธรรมโยะ ตัวนี้ในด่านของอสูรเมื่อกี้เลยบ้านอสูรดีพอๆกันแต่ต้องบอกว่าตัวเคียวจูโร่ดีกว่าให้เคียวจูโร่เป็นตัวแรก และป้าธรรมโยะคือตัวที่2ครับหลังจากที่อย่างตัวเมื่อกี้เราฆ่าเนซึโกะไม่ตายถูกป่ะเอาป้าธรรมโยะหรือกิยูไปลงได้เลยเพราะว่าเป็นตัวที่มี damage แต่ว่ามี heal ตัวเองด้วยเลยเอา2ตัวนี้ไว้ทดแทนได้ระหว่างที่เคียวจูโร่ฆ่าไม่ตาย ชัดเจนป่ะ ทำแค่นี้คุณ100ชั้นแน่นอนนะครับอันดับต่อมานะฮะ ยังไม่จบโทษ อันดับต่อมานะฮะสามารถใช้ป้าธรรมโยะเนี่ยไปในส่วนของ PVP ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ PVP ได้นะฮะลงด่านด่านหุ่น อย่างเงี้ยครับก็ได้หรือว่าจะเป็นในส่วนของกิลที่แบบเก็บทรัพยากรหรือว่าตีบอสนะครับคือทุกอย่างได้หมดเลย ครับของป้าธรรมโยะคือเอาแบบที่มีแบบหลายๆตัว อันนี้ยิ่งดีครับลง PVP ก็ดีเหมือนกันแล้วในพวก top serv อะส่วนใหญ่หลายๆคนก็ยังใช้ป้าธรรมโยะอยู่อันนี้เซิร์ฟจีนนะก็ยังใช้ป้าธรรมโยะแม้ว่าจะมีในส่วนของเนซึโกะฮิลแล้วก็ตามแต่ว่าป้าธรรมโยะมันมี damage ไงดังนั้นก็เลยเข้าใจกันได้มี damage มีพิษมี heal มันครบเครื่องนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนตายมีชุบชีวิตอีก มันครบไม่รู้จะครบยังไงแล้วแล้วก็ในส่วนของป้าทามโยะถ้าจะให้ดีใส่พวกเป็นล้าง buff เนาะจะแบบสุดยอดนะครับ อันดับต่อมานะฮะในส่วนของชิโนบุนะครับอันนี้คือตัวสุดท้ายและที่ผมจะให้นะ ชิโนบุต้องคุยก่อนนะครับว่ามันดีในส่วนของที่ไต่หอคอยนะครับจะแตกต่างกับป้าทามโยะตรงจริงๆป้าทามโยะก็ไต่หอคอยดีนะส่วนตัวก็ดีนะผมมองว่าจะเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้คืออย่างตอนนี้มันมีคำถามกันเยอะแยะว่าเอาทามโยะหรือชิโนบุดีคำตอบผมให้แบบนี้ ผมว่าเคลียร์ที่สุด คำตอบคือคุณน่ะ จะเอาธาตุไหน เคลียร์ป่ะถ้าคุณเอาธาตุลมเอาทามโยะถ้าคุณเล่นธาตุน้ำเลือกชิโนบุแต่ธาตุไฟเลือกเนซุโกะ ถูกแต่ว่าประเด็นคือเนซุโกะมันยังไม่มา ดังนั้นก็เลยไม่มีตัวเล่นนะครับส่วนไอ้ระหว่างรอเนี่ยจะเล่นเป็นชิโนบุหรือป้าทามโยะ ก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งได้เลยไม่ผิดนะครับส่วนตัวผมมองว่าตัวไหนก็ได้นะผมมองว่าชิโนบุมันก็ฮิวแรงแหละแต่ว่ามันไม่มี damage ไงส่วนป้าทามโยะฮิวไม่แรงเท่าชิโนบุแต่ว่ามี damage แรงกว่า แล้วแต่ชอบมันเก่งทั้งคู่จริงๆมันคนละส่วนมากกว่าคือถ้าให้เลือกอ่ะมันแยกกันอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าคุณจะ PVP คุณควรเล่นป้าทามโยะ เคลียร์ป่ะแต่ถ้าคุณจะไปไต่หอคอย นะครับหอคอยแบบเนี้ยแบบเล่นระยะยาวๆอ่ะอย่างเงี้ยชิโนบุดีกว่าป้าทามโยะ ส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะเพราะว่ามันหลาย turn ไงพอหลาย turn มันเลยก็ต้องเน้น heal บ่อยๆชิโนบุมันเลยเหมาะกว่าและยิ่งข้างหน้าเป็นในส่วนของเคียวจูโร่โล่แบบเพิ่มโล่อีกอ่ะมันก็เลยแบบสุดๆนะครับแล้วก็มีหอคอยแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าหอคอยแบบเนี้ยเราไม่คือ turn มันไม่เยอะถูกป่ะมันเล่นแค่แบบเป็น turn เป็น turn ต่อ turn ไปอ่ะเป็นด่านต่อด่านเรื่อยๆถ้าแบบเนี้ยป้าทามโยะดีกว่า คือมันแยกกันอ่ะ แล้วแบบเนี้ยมันก็ จะคล้ายๆกับในหมวดของ PVP ก็หมายความว่าป้าทามโยะก็ดีกว่าถ้าเป็นหมวดประมาณนี้เอาง่ายๆคือถ้ามันไม่หลาย turn อ่ะป้าทามโยะดีกว่า แต่ถ้าแบบหลายๆ turn หรือแบบเยอะๆอ่ะก็เล่นชิโนบุดีกว่าคือมันแยกกันดังนั้นมันดีทั้งคู่แต่แค่ดีคนละอย่าง อยากให้แยกก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตัวไหนดีกว่าเนี่ยคือคำตอบน่าจะเคลียร์ชัดเจนนะครับก็ทั้งหมดผมให้ไป3ตัวนะครับสำหรับตัวแบกแต่ถ้ามีคนถามว่าเอ้ยแล้วถ้าแบบจะปั่นแม่งแบบยาวๆเลยอ่ะขอยาวๆแล้วคุ้มๆเลยอ่ะ ก็ให้3ตัวนี้อยู่ดีเพราะว่าแต่ละตัวมันแบ่งคนละหน้าที่แต่ว่าถ้าเอาตัวเดียวแล้วแบบคุ้มจริงๆก็คือเคียวจูโร่เพราะว่าตัวนี้มันไปได้ทุกด่านเลย นะครับยกเว้นด่านตุ๊กตาหุ่นตีเอาคะแนนเยอะๆตัวนี้อาจจะไม่เหมาะตัวอื่นอาจเหมาะกว่าแต่ว่าส่วนตัวถ้ามีไอ้ตัวนี้เราสามารถไต่ rank ได้หลายแบบและ rank พวกนั้นอ่ะเรามีในส่วนของกิจกรรมอ่ะสมมติถ้ามีกิจกรรมมาเคียวจูโร่มันก็เป็นตัวแทงข้างหน้ามันก็ตายยากพอตายยากก็ผ่านได้ง่ายอีก คือมันประโยชน์หลายอย่างครับก็เลยบอกเป็นดังนี้แหละถ้าจะปั่นจริงๆอ่ะนะส่วนตัวผมมองตอนนี้เลยเอาเป็นเคียวจูโร่โล่นั่นเองและไอตัวเนี้ยเลยเป็นคำตอบที่ให้ผมทำตี้ไฟ ส่วนตัวอยากทำตี้น้ำแต่ตี้น้ำโล่ที่ดีขนาดนี้มันไม่มี คำตอบของผมก็เลยต้องมาเล่นตี้ไฟนี่แหละครับมันเลยเป็นคำตอบให้ผมเนาะผมเลือกเอาหลักๆคือแค่ตัวนี้เลย ตัวอื่นไม่เกี่ยวนะแค่ตัวนี้จริงๆครับตัวนี้ไม่เก่งสุดแล้วในบรรดาโล่นะครับแล้วก็เล่นได้ยาวส่วนมีคนถามอ้าวแล้วอย่างพวก อะไรนะลุยกับดาคิไม่ดีหรอเทนเงินอย่างเงี้ยไม่ดีหรอที่เป็นโล่นะครับส่วนตัวไม่ได้บอกว่าไม่เก่งนะแต่ประเด็นคือในส่วนของอสูรเนี่ยมัน เรียกว่ามันไม่มี buff ให้เพื่อนแต่ส่วนใหญ่มันให้ buff กับตัวเองครับมันเหมือนกับว่าเป็นทั้ง damage เป็นทั้ง sup ตัวเองด้วยอ่ะสำหรับสายไอ้พวกอสูรทั้งหลายอะนะมันคือมันเป็นตัวที่ดูแลตัวเองกันได้อะแต่ว่าอย่างสายพวกมนุษย์เนี่ยมันเป็นสายที่ต้องพึ่งพากันคือมันแยกกันอะส่วนพวกอสูรมันพึ่งพาตัวเองดังนั้นก็เลยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพึ่งใครอะครับมันเล่นแบบตัวใครตัวมันได้เลยอะแต่ว่าตัวใครตัวมันของมันก็เก่งอยู่แล้วไงเช่นดาคิมีเคาน์เตอร์ เป็นแท้งด้วยเป็น damage ด้วยถ้าคุณเอาลุยกับดาคิยืนข้างหน้า2ตัว ยังไงมันก็ดีกว่าเคียวจูโร่โล่อยู่แล้วชัดเจนดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ประเด็นคือจะทำยังไง <laughs> คือแม่งสุ่มก็ยากแล้วเล่นมา20วันแล้ววะเกมเปิดอะตั้งแต่เกมเปิดอะกูยังไม่ได้สักตัวเลยกิวทาโร่ที่ได้นี่เพราะว่าเปิดแรกมานะไม่งั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะคือแม่งยากจริงอสูรเลยต้องยอมรับนะครับเก่งสุดแต่ได้ยากสุดก็เลยเล่นไม่ได้เลยมาเล่นตีไฟก็น่าจะได้คำตอบกันไปนะสำหรับคลิปนี้นะครับ